หัวแม่มือสวัสดีนิ้วก้อย พบกันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย หัวแม่มือบอกลานิ้วก้อย ลากันหน่อยนิ้วชี้นิ้วนาง ต่อมาก็เป็นนิ้วกลาง นิ้วชี้นิ้วนาง หัวแม่มือนิ้วก้อย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยคุณธรรมนำชีวิตอยู่นะคะ เด็กๆได้รู้แล้วนะคะว่าคุณธรรมนำชีวิตที่มีหกข้อนั้นมีอะไรบ้าง วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องคุณธรรมมาให้เด็กๆได้ชม แต่ก่อนอื่นที่เด็กๆจะชมนิทานเรื่องคุณธรรมนะคะ เด็กๆมาเรียนรู้การนับเลขกับคุณครูบีก่อนดีไหมคะ ไปเลยค่ะ
ตัวเลขนี้เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคือตัวเลขอะไร เลขหนึ่งเก่งมากๆเลย คุณพ่อคุณแม่ พาเด็กๆอ่านตามคุณครูบีนะคะ เลขหนึ่งในภาษาไทยอ่านว่า หนึ่ง เด็กๆลองอ่านนะคะ หนึ่ง ส่วนในภาษาอังกฤษอ่านว่า one one เก่งมากค่ะ เรามานับจำนวนหนึ่งจำนวนกันนะคะ คุณครูบีมีแอปเปิ้ลหนึ่งผล หนึ่ง นี่ไงแอปเปิ้ลหนึ่งผลของคุณครูบี ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆ เลขสอง เก่งมากๆเลย เลขสอง ภาษาไทยอ่านว่า สอง สอง ในภาษาอังกฤษอ่านว่า two two เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวนสองจำนวนกันนะคะ เด็กๆมีตุ๊กตาสองตัว หนึ่ง สอง ชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามคุณครูนะคะ มาอีกแล้วค่ะ ตัวเลขอะไรคะเด็กๆ เลขสาม เก่งมากๆเลย เลขสาม ภาษาไทยอ่านว่า สาม สาม ภาษาอังกฤษอ่านว่า three three เก่งมากค่ะ เรามานับจำนวนสามจำนวนกันนะคะเด็กๆ คุณพ่อเลี้ยงสุนัขสามตัว หนึ่ง สอง สาม มาดูเลขต่อไปกันค่ะ นี่เลขอะไรกันคะเด็กๆ เลขอะไรนะคะ เลขสี่ เลขสี่ ภาษาไทยอ่านว่า สี่ สี่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า four four เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวนสี่จำนวนกันนะคะ วันนี้คุณครูบีกินขนมปังไปสี่ชิ้น ช่วยกันนับนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ เยี่ยมมากเลยค่ะ ตัวเลขต่อไปค่ะ เลขอะไรนะ เลขห้า ถูกต้องแล้วค่ะ เลขห้าภาษาไทยอ่านว่า ห้า ห้า ภาษาอังกฤษอ่านว่า five five เก่งมากค่ะ เรามานับจำนวนห้าจำนวนกันนะคะ คุณแม่เลี้ยงแมวห้าตัว มาช่วยคุณครูนับกันนะคะ ว่าครบห้าตัวหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยอดเยี่ยมมากค่ะ มาดูตัวเลขต่อไปกันค่ะ ตึ๊ด เลขอะไรคะเด็กๆ เลขหก เก่งมากเลยค่ะ เลขหก ภาษาไทยอ่านว่า หก หก ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า six six เยี่ยมมากเลยค่ะ เรามานับจำนวนหกจำนวนกันนะคะ เด็กๆ มีหมวกหกใบ หนึ่ ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก่งมากค่ะ ตัวเลขต่อไป เลขอะไรเอ่ย ขาเอียงๆแบบนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นเลขอะไรคะ อ่า เลขเจ็ด เก่งมากเลยค่ะ เลขเจ็ด ภาษาไทยออกเสียงว่า เจ็ด เจ็ด ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า seven seven เยี่ยมมากเลย ออกเสียงตามกันทุกคำเลยนะคะเด็กๆ เรามานับจำนวนเจ็ดจำนวนกันนะคะ ในตู้เย็นมีขวดน้ำอยู่เจ็ดขวด เรามานับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เยี่ยมมากเลย ตัวเลขต่อไปค่ะ เลขอะไรนะ เลขอะไรนะคะ เหมือนแว่นตาเลย เลขแปดนั่นเอง เลขแปดภาษาไทยออกเสียงว่า แปด แปด ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า eight eight เรามานับจำนวนแปดจำนวนกันนะคะเด็กๆ คุณตาเลี้ยงไก่แปดตัว มาช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครบหรือยังคะ ครบแล้ว เก่งมากๆเลย เราไปดูตัวเลขต่อไปค่ะ เลขเก้า เยี่ยมมากเลยค่ะ เก้า ภาษาไทยออกเสียงว่า เก้า เก้า ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า nine nine เยี่ยมมากเลย เรามานับจำนวนเก้าจำนวนกันนะคะ ในกล่องดินสอมีดินสอเก้าแท่ง ช่วยคุณครูนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก่งมากๆเลย มาดูตัวเลขต่อไปกันค่ะ อุ๊ย ตัวเลขนี้ทำไมมีสองตัวด้วยคะเด็กๆ เลขอะไรนะ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ ก็คือเลขสิบนั่นเอง สิบ ภาษาไทยออกเสียงว่า สิบ สิบ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า ten ten เก่งมากค่ะ ชื่นชมเด็กๆที่ออกเสียงตามกันทุกคำนะคะเด็กๆ เรามานับจำนวนสิบจำนวนกันค่ะ ในห้องเรียนมีกระเป๋าทั้งหมดสิบใบ ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากๆเลยค่ะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับจำนวนหนึ่งถึงสิบไปกันแล้วนะคะ แถมเด็กๆยังรู้จักความรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูบีชวนเด็กๆนับเลขหนึ่งถึงสิบ เด็กๆนับกันได้หมดทุกคนหรือยังคะ ถ้ายังนับไม่ได้ อย่าลืมไปฝึกมานับให้คุณครูฟังบ้างนะคะ ต่อไปเราจะไปฟังนิทาน คุณธรรมเรื่องต้นมีวินัย เด็กๆอยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังงั้นไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่านิทานคำกลอนเรื่องต้นมีวินัย ต้นเป็นเด็กชาย แจ่มใสแสนซน แต่มีคนบ่นซุกซนมากไป ในห้องเรียนนั้น ต้นเบิกบานใจ คุยเล่นอยู่ใย ไม่ฟังคุณครู ถ้าต้นตั้งใจ จะได้ความรู้ ถ้าฟังคุณครู จะรู้มากมาย คุณครูให้ตอบ ต้นตอบไม่ได้ เด็กมีวินัย ตั้งใจดีกว่า ตกเย็นเข้าบ้าน ต้นนั้นเริงร่า ไม่สนใจว่าจะทักทายใคร มือเท้าไม่ล้าง วางกระเป๋าไว้ เมินการบ้านไป ใจห่วงแต่เล่น ของเล่นมากมาย กองไว้ทุกเย็น ตนเก็บไม่เป็น ของเล่นปะปน วันนี้มองไป ไม่เห็นหุ่นยนต์ ต้นจึงคุ้ยค้น หุ่นยนต์อยู่ไหน ยิ่งค้นยิ่งวุ่น หาหุ่นยนต์ไป กองนี้ไม่ใช่ กองไหนกันหนอ นั้นเสียงดังโครม ต้นล้มตัวงอ สะดุดตัวต่อ ที่กองก่อไว้ ต้นจึงได้รู้ หุ่นอยู่ไม่ไกล เพราะไม่จัดไว้ วุ่นวายเจ็บตัว ของเล่นรอบกาย กระจายไปทั่ว คิดได้กลับตัว ไม่มัวรอรี เล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บวางให้ดี จัดของเล่นนี้ เข้าที่ดีกว่า เมื่อต้นคิดได้ ก็ไม่รอช้า ก้มเก็บไปมา ดูน่ารักดี คุณแม่มาเห็น ของเล่นเข้าที่ เอ่ยชมทันที ต้นมีวินัย เก็บแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย ทำบ่อยจึงได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย ทั้งเล่นและเรียน ตนเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัย ทำง่ายทั้งนั้น เช่นกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพัน ทำการบ้านไว ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ จากที่เราได้ฟังนิทานเรื่องต้นมีวินัย เด็กๆรู้สึกยังไงกันบ้างครับ จะเห็นไหมครับว่าถ้าต้นขาดวินัย ผลที่จะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงบ้าง แล้วเด็กๆลองคิดดูสิครับว่า ถ้าคนในสังคมนั้นขาดวินัย สังคมของเราจะวุ่นวายแค่ไหน
เป็นยังไงบ้างคะ จากการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ของเรานั้น เด็กๆได้เรียนรู้เลขหนึ่งถึงเลขสิบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ก็คือให้เด็กๆส่งงานในไลน์กลุ่มนะคะ อาจเป็นคลิปวิดีโอ เป็นภาพนิ่ง หรือเป็นคำตอบสั้นๆ เลขหนึ่งถึงเลขสิบมาส่งคุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ บ๊ายบาย